โย่เถอะครับทุกคนอยู่ผม ONZEN นะครับวันนี้ก็มาเล่นเซต skill ตัววิ่งไวกันนะครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมนะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูเซต skill กันได้เลยนะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างครับที่ทำให้เราวิ่งไวนะครับทุกคน Let's go มาครับทุกคนมาดูที่ skill แรกครับก็จะเป็นเคลลี่นะครับทำให้เราวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะครับทุกคนและส่วน skill ที่สองครับก็จะเป็นเคลลี่นะครับเอ้ยแคโรลีนเออจะทำให้เราถือลูกซองนะครับจะวิ่งไวขึ้นนั่นเองส่วน skill ที่สามครับก็ใช้เป็นฟอร์ดนะครับเมื่อเราถูกโจมตีก็จะได้รับ เอช พี นะครับก็คือเลือดนั่นเองนะครับส่วน skill กดนะครับก็จะใช้เป็นซัตสึยะนะครับซัตสึยะเออพูดไม่ชัดนะครับทุกคนไม่ใช่โคทายแล้วแบบนี้ส่วน skill เสริมนะครับก็จะใช้เป็นตัวที่ซื้อ buff skill วิ่งไวนั่นเองครับจะทำให้เราวิ่งไวกว่าเดิมนั่นเองครับประมาณไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับก็จะทำให้วิ่งไวนั่นเองนะครับและส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะใช้เป็นบูเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวเปิด map นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าผมจะวิ่งไวแค่ไหนนะครับทุกคน let's go ยี่สิบสี่ Pay บริการรับเติมเกม FreeFire ราคาถูกใช้เพียงแค่ ยู ดี เติมง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และแอปพรีเมียมอีกมากมาย เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถค้นหาใน Google ว่า ยี่สิบสี่ Pay และเติมเกมได้เลยนะครับ และอย่าลืมใช้คูปอง ONZEN เพื่อรับโค้ดส่วนลด FreeFire ด้วยนะครับมาครับทุกคนเราก็อยู่ในแบบอะไรไม่รู้นะครับหาดตะวันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันก็มาลงที่วงฟ้ากันเลยนะครับทุกคนคือมั่นใจในการโดดจัดๆนะครับ skill นี้ก็จะเป็นเหมือนเซต skill เทือกวัยรุ่นเดิมพันนะครับแบบเน้นจะแบบเน้นวิ่งไวเน้นเข้าไวครับเป็นตัวซิลสกายเป็นเซต skill ของตัวชาร์จนั่นเอง
Okay.
จะมีตัวลงกับเราด้วยนะครับตะกี้โอ้โหอุ้ยซองควงนะครับสวยเลยนะเดี๋ยวมีตัวอยู่กับเพื่อนเรานะครับ มาดิ ปัง มาดิอุ้ยมาดิเหมือนจะมีอีกนะครับไปไหนล่ะอุ้ยเหมือนจะมีตัวยิง snipe ด้านนอกเอ้ยตะตะเอ๋ไปกดใหม่นะน้องหมดตี้ไป สวยเพื่อนอุ้ย เอ ดับเบิลยู นะครับไอ้ Barrett นะทุกคนใครที่รอคลิป Barrett อยู่เนี่ยพวกหรือพวก sniper เนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับใจเย็นก่อนนะครับทุกคน
Okay.
เห็นแล้วอยากเล่นเลยคันไม้คันมือไม่มีใครแล้วนะครับอุ้ย เอ ซี นะทุกคนช่วงนี้ผมก็เล่น เอ ซี เบื่อนะครับเดี๋ยวพยายามหาปืนใหม่ Winchester มาเล่นด้วยนะครับทุกคน
Okay.
เซต skill ของ เอ ซี ผมก็ได้แนะนำไปเซต skill ไว้เก็บไอคลิปที่แล้วนะครับวิสวยครับ Winchester นะสวยเลยวิกุญแจเปิดตู้ได้ป่ะทุกคนสวยงามเลยครับตู้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีของดีนะครับนอกจากเราจะอัพใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ก็จะเป็น Winchester ระเบิดด้วยนะครับคือแบบโคตรตึงนะครับเดี๋ยวเรามาซื้อ buff วิ่งไวกันดีกว่านะครับทุกคนเอ้ามีคนซื้อแล้วนะครับ สวยแล้วเราคือผมไม่รู้ด้วยนะครับถ้ามีคนซื้อแล้วเราจะซื้อซ้ำได้ไหมครับหรือว่ามันจะแบบใช้ด้วยกันได้อะผมไม่รู้นะครับอันนี้ นี่ก็ซื้ออันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับน่าจะใช้ด้วยกันได้แหละมั้งเพื่อนซื้อแล้วก็คงแบบแบ่งปันกันใช้นะครับอุ้ยอ๋อแบ่งกันได้นะครับทุกคนเพื่อนซื้อแล้วก็จะแบ่งกับเพื่อนได้ครับซึ่งอ่านด้านบนครับ อันนี้ซื้ออะไรดีวะทุกคน
Okay.
ซื้ออันนี้แล้วกันนะครับไปหาคนยิงกันดีกว่าครับทุกคนเซต skill พร้อมแบบนี้ เพื่อนเรามานั่งหลบอะไรครับทุกคนสงสัยเพื่อนกลัวโดนยิงนะครับมีตัวเหรอเพื่อนนั่งหลบแบบนี้ ไม่มีนะครับ เพื่อนเรานั่งหลบอะไรทุกคนเดี๋ยวลองซูมซูมดูก่อนเฮ้ย มันจะมีตัวกันยิงด้านหน้านะครับจุดขึ้นนะทุกคน ตรงนี้ไปเลยนะครับ go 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 เคลลี่ครับวิ่งไว้ อุ้ยโหย
Nope.
เขาจะมีกันอยู่นะครับอุ้ยด้านหน้าเราก็มีนะครับทุกคน เราจะทัศยาไปเลยนะครับ อุ้ยด้านหน้าเรานะครับ ตายวอลดันไปก่อนครับ มาดีหัวแตก อยู่ไหนอีกอุ้ย ซ้ำออกเลยนะครับ กดได้วอลไม่โดนนะครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนสงสัยนิ้วอ้วนขึ้นนะครับ ไปไปไป ตะกี้คนยิงอยู่ตะกี้ไปไหนล่ะสองตัวนะครับเห็นอยู่ตะกี้ อันนี้วิงเชสเตอร์ตะกี้คนที่โอ้โหใช้สลิงก็คือจะยิงยากเลยนะครับเอ้า เพื่อนเราล้มเหมือนจะมีตัวตรงเพื่อนเราด้วยนะครับเท้าขึ้นนะทุกคน
Okay.
เดี๋ยวคน scope ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ
Help me!
Help me Help me เขาจะยิงกันนะครับ อุ้ยเหมือนเพื่อนจะอยู่ด้านบนนะครับเห็นแล้วนะครับตะกี้ เราเปิดไว้ก่อนนะครับ โอ้ไม่เอาลิงมาด้วยนึกว่าเอาลิงมาตอนแรก เหมือนจะลงเอ้ย เนี่ย ปังอุ้ยเดี๋ยวจ่อไอวอลเลยนะครับปืนเราจ่อไอวอลไว้นะ มาดิอุ้ย มาดิ จ่อไอวอลไวมากครับทุกคนวิงเชสเตอร์ระเบิดนะครับเราปาระเบิดเขียวไปนะครับจ่อไอวอล มาดิโอ้โหไม่เดียวแสดงว่าเพื่อนเรายิงเจ็บจริงนะครับ เดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อนนะทุกคน go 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 เอ้า เหมือนเพื่อนเราจะออกไปคนนึงนะครับโหชุบไม่ได้จริงด้วยนะครับเพื่อนออกคนนึงนะครับ นึกว่าบั๊กโอ้โห อะไรของเขานะคนเราชุบไวนะครับแบบนี้คือแบบเล่นไม่ได้เรื่องเลยครับเล่นแล้วออกแบบนี้ก็คือแบบพลาดแล้วนะคน คือถ้าอยู่กับผมเนี่ยคือได้ที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เหมือนเกมนี้จะไม่ค่อยเจอใครนะทุกคนวิ่งจนมากลับไปเมืองเดิมนะครับคนไม่ค่อยจะมีเลยนะครับถือว่าแบบแรงพึ่งรีเนาะอุ้ย มีคนเปิดล่าผมนะครับคือต้นซีซั่นนะคนแบบ ก็เจอแบบจะคนแบบไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับก็คือแรงไม่ได้สูงนั่นเองนะครับ เหมือนอยู่ด้านหน้าเราด้านหน้าเราโอ้โหวินเชสเตอร์เวลาวิ่งนี่ ยิงยากเหมือนกันนะครับ แต่จ่อ ice wall เลยนะครับทุกคนปืนเราจ่อ ice wall ไวนะครับ มาดิ โอ้ยบางทีก็ยิงโดนบางทีก็ยิงไม่โดนนะครับพยายามสับ scope บ่อยๆนะครับเล่นวินเชสเตอร์นะครับ
Okay.
ไม่รู้ว่า มาดิไอ้นี่จะมาตะคุ่มหล่อยเรานะครับ เดี๋ยวเลี้ยวด้านซ้ายเลยนะครับพยายามอย่าให้เขาปั๊มยานะทุกคนเขาเจ็บแล้วเราต้องดันเล่นเลยนะครับเล่นไวเลยนะครับ
Okay.
ไอ้นี่ โอ้ยเพื่อนเราอุ้ย ตุ๋ยเพื่อนเราทำไมอุ้ย ทำอะไรน้องสองเม็ดพอโอ้โหลูกซองควงมาแรงขนาดนี้เลยเหรอ ตามออกเลยครับเหมือนจะอยู่บนป้ายอีกสองตัวนะครับทุกคนอันนี้น่าจะตีเดียวกันเลยนะครับ
Dominating.
go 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 อุ้ย ตั้ง ice wall ก่อนนะครับวิ่งแบบนี้มีโอกาสหัวแตกสูงนะครับเพราะเราอยู่เขาอยู่ที่สูงกว่านะทุกคน
Unstoppable.
อุ้ยเหมือนเขาจะไม่รู้นะครับว่าเรามาแล้วนะครับเฮ้ยเอ้า ไม่มีคนหรอนึกว่าอยู่ตรงป้ายมาดิน้อง มาดิ อ่ะ
Rampage.
สวยครับหมดตีนะทุกคน
Arena's getting crazy.
สวยเพื่อน เพื่อนเราเป็นงานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนอีกคนนึงก่อนนะครับวิ
Okay.
ด้านหน้าเรามี เขาเห็นเราหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับวิเหมือนเขาจะเห็นนะครับตาเอ๋ อุ้ยเล่นเป็นด้วยนะครับ อ่า สวยเพื่อนวีรบุรุษนัดสุดท้ายทุกคนเพื่อนรัดเรานะครับ เพื่อนเรายิงเรายิงอย่างเจ็บเลยครับเพื่อนรัดตลอดเลยนะทุกคน แบบเราไม่เคยรัดเพื่อนเลยนะทำไมเพื่อนรัดเราแบบนี้อ่ะ โอ้โหวินเชสเตอร์เหมือนกันนะครับ ปืนใหม่ก็ระบาดเลยครับไปไหนก็เจอแต่ปืนใหม่นะทุกคนช่วงนี้ ถือว่าเป็นปืนที่เล่นง่ายก็แรงสำหรับมือใหม่เลยนะครับแบบไม่ต้องเล่นเก่งก็คือเล่นได้ครับเหมาะกับคนที่แบบลากหัวไม่ค่อยเก่งนะครับ
Okay.
แต่ว่าเจอคนลากหัวเก่งๆปืนนี้ก็ลากหัวได้นะครับทุกคนแต่ว่าผมไม่เก่งนั่นเองนะครับ นี่ก็เกือบวงสุดท้ายนะทุกคนเขายิงกันอยู่ตรงไหนของมุมโลกวะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยจะมีตัวหน้าเรา มาดิ ตัวเศษด้วยนะครับจังหวะนี้เราขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนจ๋าพี่มาช่วยแล้วมาดิน้องทำอะไรเพื่อนพี่
Killing spree.
โหวินเชสเตอร์นี่แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่ไหนล่ะ ไปไหนนะทุกคน นี่นะ ตอนเราต้องเคลียร์หลังก่อนนะทุกคนถ้าเราเล่นข้างบนแล้วปล่อยหลังไว้เนี่ยมีโอกาสเขามาตลบหลังเรานะครับเอ้า เขาจะวิ่งไปไหนนะครับน่าจะวิ่งลงไปข้างล่างแล้วหรือเปล่านะครับ เราขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับทุกคนจังหวะนี้ ตรงเพื่อนน่าจะมีคนยิงกันอยู่นะครับ ไต้ เราเช็ครถด้วยนะครับเผื่อเขามานั่งแอบนั่งแคมป์ทุกคน เวลาเราเล่นบนเขาเนี่ยคือแบบมีโอกาสที่เราจะโดนหลอยหลังได้นะครับ
Okay.
เช็คให้ทั่วนะครับ พยายามเล่นแบบรอบคอบนะทุกคนเวลาเช็คหน้าเช็คหลังให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูตัวที่เรายิงตะกี้ใหม่นะครับเผื่อเขาวิ่งขึ้นมานะ จะไม่มีนะทุกคน คือแบบเป็นคนขี้ระแวงนะครับทุกคนคือแบบเดี๋ยวโดนหลอยตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยคือจะซวยเรานะครับ เพื่อเรายิงอะไรทุกคน อาจจะพูดวนไปวนมาหน่อยนะครับใครที่ขัดใจก็ขออภัยนะทุกคน พยายามเปิด scope เช็คนะครับทุกคนเพราะว่าปืนมันล็อกเป้านะครับเกมมันล็อกเป้านี่ครับ
Okay.
เราขึ้นไปเช็คด้านบนอีกนะครับเหมือนจะไม่มีใครนะครับทุกคน มีไหมจ๊ะ ไม่มีนะครับทุกคนเช็คให้ทั่วนะครับวิ มีนะครับได้ยินเสียงชักปืนนะทุกคน วินั่นไงนะครับ แอบอยู่นั่นนะครับ มาดิ ถ้าไม่ชักปืนนี่เขาล่อเลยนะครับเกือบไปนะครับ
One team's gone.
โอ้โห
Looks like their flame snuffed out.
เนียนกันนะครับเนี่ยขนาดผมเช็คหน้าเช็คหลังดีนะทุกคนยังมีคนแอบแบบนี้นะครับทุกคน มันกระบอกเดียวกันนี่หว่าครับทุกคนนึกว่ามันคนละกระบอกนะครับ เสียเวลาชักปืนเฉยเลยครับ เพื่อนเรายิงอะไรเพื่อน วิหลังเข้าอีก โอ้นี่ขนาดเราเช็คดีนะทุกคนวิ หลังเรายิงอีกนะครับจังหวะนี้ขึ้นเป็นดันเลยนะครับ วิเหมือนเขาจะวิ่งหนีนะครับ เอ้า เองหนี เอ้า ปังวิ ปืนไม่ออกเองหนีทำไมน้อง เหมือนจะดาวอยู่ด้วยนะครับ
Killing spree.
แสดงว่ายังมีเพื่อนเขาอีกนะครับทุกคนแบบนี้ โอ้นี่ขนาดเราเช็คหน้าหลังดีนะครับยังโดนเข้าหลังถึงสองตัวเลยนะครับ เกือบซวยเลยนะครับเรา ผมถึงเน้นย้ำให้พยายามเช็คหลังเช็คหน้าดีๆนะครับทุกคนเพราะเราจะโดนตลบหลังแบบนี้นะครับเพราะว่า เป็น position ที่ดีที่สุดนะครับก็คือ position ที่สูงกว่าของเกม Free Fire ครับจะทำให้เราเล่นง่ายก็ ยิงแบบศัตรูเข้าหัวง่ายนะครับศัตรูก็ยิงเรายากนะครับ
Team's gone.
เพราะว่าจะเป็นมุม
Looks like their flame snuffed out.
สิบตัวสุดท้ายนะครับ ตะกี้เพื่อนเรายิงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมยิงเราตะกี้เราตั้งไอ้วอลดักด้านบนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราตุยโดนตุย มาดิ เดี๋ยวโดนตุยหลังอีกนะครับเจาะเลยนะครับโห ปัง มาดิโอ้โหเพื่อนร้านเราอีกไม่เป็นไรครับซ้ำให้ซ้ำให้ โอ้ซ้ำไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โห โอ้ซ้ำไม่ได้ครับอุ้ยเหมือนจะมีอีกนะครับ มาดิ มาดิโหโคตรแรงอะทุกคนแตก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 ฮะ
Killing spree.
เอาไม่ตายเหรอมันอะ เดี๋ยวยิงปืนไฟไปโอ้โหเพื่อนเราล้มนะครับ ชุบได้ไหมนะ มาดิ โอ้โหสวยเพื่อน สวันนี้ไปชุบเพื่อนก่อนเลยนะครับ ชุบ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  พยายามดันไอ้วอลไปนะครับพยายามอย่าวิ่งตัวป่านะทุกคน
Okay.
มาต้องที่หนึ่งแล้วป้าจังหวะนี้ มาดิมาดิสวย
One team's gone. Looks like their flame snuffed out.
เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับทุกคน อยู่ไหนจ้าน้อง ยิ่งเหมือนจะอยู่ตรงสถานีข้างฝั่งนู้นเอ้ยไม่ใช่นะครับอุ้ยตาเอะโอ้โหยิงไม่โดน มาดิโอ้โหไม่ตายได้ไง มาดิ มาดิอุ้ย มาดิหัวแตกไปดิโอ้โห โคตรตึงโหได้ช่วยรางวัลเลยนะครับ โอ้โหมาดิโคตรแบกโคตรตึงโคตรอันตราย skill วิ่งไวนะทุกคนโคตรโหด ก็จบไปนะคนสำหรับเซต skill วิ่งไวนะครับทุกคนเป็นเซต skill ที่ดีเลยนะครับสำหรับตัวที่อยากคนที่เล่นชาร์จนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคนอาจจะติดขัดๆไปบ้างนะครับขออภัยนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บ